สืบเนื่องจากเหตุการณ์คนร้ายบุกปล้นทองที่จังหวัดตากปรากฏว่าที่จังหวัดสงขลาทางร้านทองพลอยกนกซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองสงขลาได้มีการโพสต์ภาพจากเจ้าของร้านทองซึ่งเป็นผู้หญิงสูงวัยถือปืนยาวอยู่ภายในร้านพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าสวัสดีค่ะวันนี้ร้านเปิดค่ะและมีการแชร์กันเป็นจำนวนมากตลอดทั้งวันล่าสุดทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังร้านทองแห่งนี้เพื่อสอบถามถึงที่มาที่ไปของภาพนี้โดยพบกับนายกัปตันวัย 32 ปีลูกชายของเจ้าของร้านและยังเป็นเจ้าของร้านทองแห่งนี้ด้วยได้เล่าว่าหญิงที่อยู่ในภาพนั้นคือคุณแม่ของตนเองโดยเมื่อเช้านี้คุณพ่อได้ชวนคุณแม่ออกไปซ้อมยิงปืนและเอาปืนออกมาดูซึ่งเป็นปืนลูกซองบาเรต้า T1 และถ่ายภาพพร้อมโพสต์ในเพจของร้านทองและ Facebook ส่วนตัวของคุณแม่โดยโพสต์เมื่อตอนเที่ยงปรากฏว่ากลายเป็นไวรัลที่มีการแชร์กันต่อเป็นจำนวนมากและมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็จะมีการเขียนแซวเล่นสนุกสนานนายกัปตันบอกอีกว่าที่แม่นั้นนำปืนมาถ่ายรูปโพสต์ Facebook ส่วนหนึ่งก็มาจากสาเหตุจากการปล้นร้านทองในจังหวัด
ช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อยที่ว่าแม่
ได้ก็คือ
ตาก ซึ่งค่อนข้างน่ากลัวและหลังจากนี้ต้องระมัดระวังมากขึ้น
กำลังชวนแม่ไปถ่าย ก็เลยเอาปืนออกมาดูกันก็เลยว่าหน้าถนน
ซึ่งโดยปกติแล้วทางร้านก็จะมีวิธีการป้องกันอยู่แล้วเช่นใช้ประตูไฟฟ้าถ้ามีคนผิดสังเกตเช่นสวมแจ็คเก็ตหรือปิดบังอำพรางใบหน้าก็จะล็อกประตูทันทีและใช้ลูกกรงเหล็กกั้นไว้ภายในอีกชั้นส่วนเคาน์เตอร์ก็จะเป็นปูนยิงไม่เข้าหรือถ้าเกิดเหตุขึ้นมาก็
หน้าร้านหน่อยละกัน ก็เลยก็ถ่ายรูปลงก็พอลงตอนแรกลงแค่ในเพจอย่างเดียวแล้วก็แม่ก็ไปลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวด้วย แล้วก็ จากนั้นก็กลายเป็นไวรัลเลยครับคนแชร์กันเยอะมาก ครับ
อ่า
ให้พนักงานวิ่งหลบหนีไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
ทำไมถึงกับโพสต์ไปแบบนั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่อ